สวัสดีครับอยู่กับ Nutty จะพาไปนะครับ วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับบอนสีตระกูลไก่นะครับ ออกตัวกันนะว่าผมมันมีบอนไม่ครบทุกตัวหรอก แต่จากการที่หาสะสมมาเนี่ยเริ่มสะสมบอนสีตั้งแต่เดือน กันยานะประมาณต้นกันยานี่ก็ ประมาณปลายพฤศจิกาแล้วก็ประมาณ2 เดือน ก็หามาได้ทั้งหมด12ตัวนะครับก็ยังมองหาอยู่นะตัวอื่นที่ยังไม่มี จริงๆเซตเนี่ยได้มาสักพักหนึ่งแล้วแต่ว่าบางต้นเนี่ยที่ได้มาเนี่ยมันเล็กมาก มัน ยังไม่ค่อยกัดสีเท่าไหร่ แต่คิดว่าวันนี้ได้เวลาแล้วแหละก็คิดว่าน่าจะพอดูลักษณะออกแล้วว่าต้นไหนเป็นยังไง เดี๋ยวมาเริ่มทีละตัวนะครับเดี๋ยวเราเริ่มต้นจากตัวแรกก่อน เวลาผมท่องผมชอบท่องไก่สุดสงวนก่อนเดี๋ยวดูไก่สุดสงวนกัน ไก่สุดสงวนนะครับคนจะชอบ เข้าใจผิดว่าเอ๊ะไก่ชวนประคองหรือเปล่าหรือม่านนางพิมพ์หรือเปล่านะครับ ข้อสังเกตนะไก่สุดสงวนเนี่ยเขาจะ กัดสีแค่เฉพาะตรงกลางใบนะขอบๆเนี่ยจะเป็น เขียวเยอะนะครับ ก็ลักษณะต้นเท่าที่ผมเลี้ยงมาก็สูงเหมือนกันนะก็ เป็นศอกเหมือนกันนะน่าจะ ศอกครึ่งมา40-45 เซนนะครับนี่นะครับลักษณะไก่สุดสงวน ก็จะค่อยๆโตไปเรื่อยๆต้นนี้ผม ปลูกมาสักพักหนึ่งแล้วอันนี้เพิ่งเปลี่ยนกระถางไปนะครับ ก็ลักษณะเป็นแบบนี้นะเอาเห็นชัดๆให้ดูชัดๆใบนี้มันยังกัดไม่เต็มที่นะครับอันนี้เป็นใบใหม่ล่าสุดนะ โอเคไก่สุดสงวนแล้ว ไหนๆก็ ทีนี้เดี๋ยวขอพูดถึง ไก่ชวนประคองอีกชื่อหนึ่งชื่อม่านนางพิมพ์นะครับคนจะเข้าใจสับสนเดี๋ยวหยิบมาให้ดู นี่ครับ ไก่ชวนประคองหรือว่าม่านนางพิมพ์ ถ้าจะสังเกตเนี่ยจะเห็นว่าใบเด็กๆเขาที่เขายังกัดสีไม่เต็มมันจะคล้ายๆกันเห็นไหม นี่ นะครับ แต่พอเขากัดสีแล้วเนี่ย เต็มใบอย่างนี้เลย เห็นไหมครับ แล้วก็ข้อสังเกตนะ ใบเขาจะบางมากขนาดมืออยู่ข้างหลังเนี่ยจะเห็นเงานิ้วเลยเห็นไหม นี่คือม่านนางพิมพ์ของแท้นะครับ ไก่ชวนประคองหรือม่านนางพิมพ์นะครับ ตอนนี้ก็สักพักหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวขอเอากระถางใหญ่ๆก่อนแล้วกันนะ ต่อไปขอเป็น ไก่ราชาวดีแล้วกัน นะครับบังหน้าจออยู่นี่ ใหญ่ อันนี้ทรงใหญ่เลยครับใหญ่ ไก่ราชาวดี นี่นะครับลักษณะใบเป็นแบบนี้นะฮะ ใหญ่จัดอะยังไงดีเอาใบนี้ก่อนแล้วกันเอาใบนี้ก็ได้ เห็นไหมครับ มันค่อนข้างมีความคล้ายกันนะ ไก่ราชาวดี ไก่อัมรินทร์ไก่เดชาเนี่ย ไก่สุพรรณอีกอย่างสี่ตัวเนี้ยมันคล้ายกันมาก คือถ้าไม่ปักป้ายอ่ะ ผมไม่ชัวร์เลยว่าต้นไหนชื่ออะไรเอาจริง เพราะฉะนั้นทุกต้นที่บ้านนี้ปักป้ายตลอดทุกต้นนะครับ นี่นะอันนี้คือ ไก่ราชาวดีนะครับนี่ อ๋อต้นนี้มีต้นลูกให้ดูต้นหนึ่ง อันนี้แยกหน่อมาจากต้นนี้แหละนะครับเห็นไหม อันนี้อยู่ในกระถาง3 นิ้ว ก็เด็กๆก็จะกัดสีแล้วนะครับนี่ตั้งแต่เด็กๆเลยเห็นไหม นะครับ อันนี้ก็เป็นไก่ราชาวดีนะ อ่ะให้ดูใบอีกทีนึง แต่ใบนี้สวยอ่ะอยากโชว์ใบนี้ เอานี่ นะครับ นี่นะอันนี้ไก่ราชาวดี เอาไว้ก่อน อ่ะต่อไปมาดู ไก่อัมรินทร์ ต้นเนี้ยให้ลูกผมเยอะเลยเกือบ 20-30 ต้นแล้วมั้ง นี่นะครับไก่อัมรินทร์ก็จะกัดสีน่าจะเยอะกว่า ไก่ราชาวดีนะ อันนี้ใบใหม่กำลังจะคลี่ ว่า แล้วก็หลอดมาแล้วอีกหนึ่งหลอดนี่เห็นไหม แต่ผมมีข้อแนะนำอย่างหนึ่งนะ เวลาคุณจะ แยกหน่อมันนะหรือว่าจะ ผ่าจอมหรืออะไรก็แล้วแต่นะถ้าอยากเก็บต้นแม่ไว้นะครับ แนะนำอย่าผ่าตอนหลอดมันยังไม่กลางเต็มที่ เนี่ยครับคือตัวอย่างของ ต้นที่ เอาไม้ไป แยกหน่อแยกเขี้ยวนะครับตอนที่ หลอดเขายังกลางไม่เต็มที่คือต้นเนี้ย ตอนผมผ่าเขี้ยวอ่ะ ต้นเนี้ยผมผ่าเขี้ยวได้ประมาณ20กว่าเขี้ยวนะ คือผมเลาะเขี้ยวอย่างเดียวผมไม่ได้หั่นจอมนะ ผมเอามีดปาดเขี้ยวปาดเขี้ยวออกอย่างเดียวนะครับ แล้วตอนนั้นน่ะใบเนี้ยมันยังกลางไม่เต็มที่มันยังม้วนอยู่ พอเอามาตั้งเนี่ย พอเอามาปลูกเหมือนเดิมเนี่ย ดูต้นมันโทรมกว่าต้นอื่นที่เคยทำนะครับ ไอใบที่ม้วนอยู่ตอนนั้นน่ะก็ ไม่กางเต็มที่อาจจะรากช้ำรากสะเทือนอะไรก็แล้วแต่ แต่ในขณะเดียวกันหน่อไอ หลอดใหม่ก็มาแล้วนะครับ ว่าเพราะฉะนั้น อย่าทำอะไรต้นไม้ตอนที่หลอดยังไม่กางนะจ๊ะ โอเคนะครับอันนี้ไก่อัมรินทร์นะนี่ ใบเป็นแบบนี้ เห็นไหมมันมีความคล้ายกันอ่ะ ไหนๆพูดถึงไก่ที่มันคล้ายๆกันใช่ไหมเอามาดู อันนี้ ต่อไปเป็นหัวบัง ไก่เดชา คือถ้าไม่ปักป้ายไม่รู้เลยอ่ะ นี่ อันนี้จะต้องเล็กๆหน่อยครับไก่เดชา อันนี้ก็ยังมีต้นเดียวอยู่นะครับยังไม่โตแต่ว่ารากล้นกระถางแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าเปลี่ยนกระถางก็อาจจะได้แหวกดูว่ามีเขี้ยวโผล่หรือยังนะ โอเคนี่นะครับไก่เดชานะเป็นแบบนี้ หน้าไม้เป็นแบบนี้นะจ๊ะ ต่อไปอะไรดี นั่นแหละเอาตัวที่มันคล้ายๆกันให้หมดเลยแล้วกันที่ผมว่าคล้ายอีกตัวหนึ่งคือไก่สุพรรณ นี่ ไก่สุพรรณก็ยังต้นน้อยอยู่นะครับมีต้นเดียวนี่แหละ นี่ครับไก่สุพรรณ เห็นไหมมันมีความคล้ายกันมากๆอ่ะ ตัวนี้ก็ยังหวงอยู่นะยังไม่ให้หน่อ แต่ว่าก็ปลูกมาได้สัก2 เดือนแล้วมั้ง ตอนที่ได้มาเนี่ยใบเก่าที่ตอนที่ได้มาไปหมดแล้ว พวกนี้เป็นใบที่เกิดจากที่บ้านทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ไก่สุพรรณ ไม้ผมอยู่สุพรรณผมต้องมีอะไรที่เกี่ยวกับสุพรรณสุพรรณไว้บ้างเนาะ ไก่สุพรรณนะ ต่อไปเหลืออะไรวะ นี่ไก่แก้วตาเสือ แปลกต้นนี้โตเร็วได้มานะมีใบเดียวมั้งตอนนั้นอะ แล้วก็โตที่บ้านมาโดยที่ไม่ทิ้งใบเลยนี่ครับ นี่ไก่แก้วตาเสือเห็นไหมเห็นใบไหมเห็นใบไหม มันจะดูคล้ายๆกันนะครับตระกูลไก่ นี่ นะครับ อันเนี้ยที่ใบมัน หันมาด้านเดียวกันหมดเนี่ยผมวางไว้แล้วมันโดนแดดข้างเดียวมันก็เลยหันใบไปหาแดดหมดเลยนะครับ ไก่แก้วตาเสือเนี่ยก็สวยก็สำหรับผมผมว่าก็ค่อนข้างหายากนะไม่ค่อยมีใครโพสเท่าไหร่ นะครับนี่เอาให้ดูอีกที นะครับ ไก่แก้วตาเสือ ผมคิดว่าอันเนี้ยถ้าแยกออกมาน่าจะมีเขี้ยวให้ผม ผ่าแยกได้อีกนะแต่เดี๋ยวยังไม่ทำ เดี๋ยวก่อนรอจัดการนู่นนี่นั่นก่อน ต่อไปจะ โซมนิดนึงไก่เศรษฐี ในแก๊งอีกแก๊งหนึ่งที่มีความคล้ายกันสำหรับผมนะก็คือไก่เศรษฐี ไก่ตัวงามไก่ฝรั่งแล้วก็ไก่อำพัน โคตรคล้ายกันเลยนะครับ ชั่วโมงนี้นะก็ดู ความเติบโตของต้นไม้ครับ ว่ามันจะออกมาในแนวทางไหน อันนี้เดี๋ยวต้องเปลี่ยนดินใหม่แล้วเนี่ย รากเต็มไปแล้ว ตัวนี้คือไก่เศรษฐีนะครับนี่ไก่เศรษฐีดู ใบที่มันเริ่มกัดสีแล้วนะครับใบนี้แล้วกันใบนี้เห็นชัดหน่อย นี่นะครับ ไก่เศรษฐีนะเป็นแบบนี้ คือผมไม่กล้าพูดออกไปนะครับว่า ก้านสีนั้นสะดือสีนี้ อะไรอย่างเงี้ยผมไม่กล้าพูดไงเพราะผมกลัวไม่ตรง นะครับ ถาดนี้หมดแล้วนะถาดนี้อันนั้นไปแล้ว ดูมาดูอันนี้คนโพสต์บ่อยอันนี้ ไก่ตัวงามหรือบางคนเรียกไก่แก้วตัวงาม อันเนี้ยเห็นชัดเพราะว่าอันนี้ใบเริ่มออกแล้วมัน ที่ใบมันจริงมีหูด มีหูดด้วยนะแล้วก็เป็นลายสีประมาณเนี้ยครับ อันนี้ก็ยังมีต้นเดียวอยู่ยังไม่ได้ผ่าแยกอะไรทั้งนั้นเพราะดู ทรงแล้วต้นยังเล็กอยู่นะครับนี่ อันนี้ ไก่แก้วตัวงาม นะครับ เอาที่มันเหมือนกันมา ต่อไปเป็นอันนี้แล้วกัน ไก่ฝรั่ง อันนี้เป็นไก่ฝรั่งนะครับนี่ใบมันจะเนี่ยคล้ายไหม ดูคล้ายกันมากอ่ะ นะ มีความคล้ายนะครับ ตัวนี้ก็รู้สึกโพสต์หานานอยู่เหมือนกันจ้องตลอดว่ามีใครโพสต์ไหมก็มีคนโพสต์ก็รีบไปเอามานะครับ ราคาแพงก็สู้ชั่วโมงนั้นนะอันนี้คือไก่ฝรั่ง นะฮะ ต่อไปเป็นอันนี้ไก่อำพัน ไก่อำพัน ดูมันก็มีความคล้ายกันอีกอ่ะเห็นไหม มันคล้ายกันมากเลย เหลืออยู่ต้นเดียวเหมือนกันมีต้นเดียวยังไม่คืบหน้าเท่าไหร่อันนี้เป็นดินเก่าจากคนปลูกเดิมเลยนะดูหนักๆผมอาจจะต้องเปลี่ยนดิน สักทีแต่ว่ารากยังไม่โผล่เลยอ่ะ คือปกติอ่ะถ้าผมจะเปลี่ยนกระถางก็คือรากมันโผล่มาก่อนนะแล้วค่อยเปลี่ยน สุดท้ายครับก็คือไก่เจ้าเล่ห์ แต่ต้นเนี้ยมันไม่ค่อยขยับเลยอ่ะไม่อยากกวนเลยเพราะว่า ต้นมามันมี2ใบตอนนี้เหลือใบเดียวแล้วอ่ะ แล้วก็เริ่มเหลืองๆแล้วด้วย เห็นชัดไหม โฟกัสได้ไหม นะครับก็เหลืออยู่ต้นเดียว เพราะเพิ่งได้มาต้นเดียวเหมือนกัน ตอนได้มามี2ใบนะตอนนี้เหลือใบเดียวแล้ว เรารอดูว่าอาจจะต้อง ปรับปรุงดินใหม่นะครับ ครบหรือยังวะไก่ตัวงามไก่ฝรั่งไก่ราชาวดี แล้วครบแล้วนะครับสำหรับ ไก่ทั้ง12ชนิดของบ้านผมนะ ก็ใช้เวลาหาสะสมมาประมาณ2เดือนนะครับ สำหรับใครที่มีไก่ตัวที่ผมยังไม่มีนะก็ลองทักเข้ามานะครับ จะอยากสะไหนๆอยากสะสมมันก็อยากให้มันครบทุกตัวนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะแล้วราคาไม่แรงเกินไป แต่ถ้าตัวไหนเนี่ยมีเยอะๆก็อาจจะเดี๋ยวแบ่งบนเพจบน Facebook บน YouTube แล้วก็ว่ากันไปนะครับกดติดตามไว้ก่อนละกัน จ้ะโอเค ไปแล้ว วันนี้สงสัยจะต้องลอง เดี๋ยววันนี้ลงผ่าไก่แก้วตาเสือดีกว่า ไปก่อนวันนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ครับกับ Nutty จะพาไปสวัสดีครับ